ในช่วงที่กำลังจะหนาวแบบนี้นะครับก็มีมากมายหลายอาชีพที่มันสร้างรายได้หนึ่งในนั้นฮะ
ค่ะ
ว้าว
เฮ้ย
ว้าว
<laughs> ว้าวนี่แหละเอามาขายในช่วงหน้าหนาวแบบนี้สร้างรายได้ดีมากเลยครับ
ค่ะ
อุ๊ยคุณ
ว้า ว
เห็นแล้วร้องว้าวเลยไหมล่ะ
ว้าวจริงๆเพราะว่าไม่ได้เล่นว่าวแบบเด็กๆอย่างเงี้ยมานานมากแล้วอะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวนี้มันมีรูปแบบหลายอย่าง
อุ้ย
ใช
สวยงามนะ
่
วันนี้เป็นเครื่องบินเลยนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะว่าวหลากสีที่เห็นอยู่ริมทางทั้งหมดเนี้ยเป็นของคุณวิชัยวันประเสริฐหนุ่มใหญ่วัย54
อุ๊ย
ปีจริงๆแกเป็นคนจังหวัดสุรินทร์แต่ว่ามาตั้งถิ่นฐานที่จังหวัดตราดครับแล้วก็นำว่าวผ้าร่มนะฮะที่มีลวดลายต่างๆหลากสีและหลากหลายรูปแบบมาแขวนวางขายอยู่ริมทางสายตราดแหลมงอบขาออกตัวเมืองตราดครับอยู่แถวๆไหนผมบอกสถานที่ใกล้เคียงแล้วกันจะได้ไปถูกอยู่แถวๆปตท.หนองเสม็ดนั่นเอง
อืม
ค่ะ
ถ้าแวะเวียนไปแถวนั้นลองซื้อดูสิสักว่าวสองว่าว
เอ
อืม
เอาไปวิ่งเล่นกันสนุกสนานคุณวิชัยบอกว่าจะมาขายแบบนี้ทุกปีประมาณเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนั่นแหละหลังจากเริ่มมีลมหนาวพัดมาก็จะนำว่าวออกมาขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับซึ่งว่าวเนี่ยจะสั่งมาจากจังหวัดขอนแก่นเลยนะเป็นร้านที่สั่งประจำทุกปีและเมื่อใกล้ฤดูหนาวก็จะเริ่มรับมาขายที่จังหวัดตราดนี่แหละครับถามว่าราคาเป็นยังไงบ้าง
อ
ว่าวนะฮะของพี่แกนะที่เอามาขายเนี่ยเริ่มต้นที่60 บาทขนาดเล็กสุดนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไปจนถึงราคา200 บาทตัวใหญ่ๆเลยเขาบอ
อืม
ค่ะ
กว่าทุกๆปีเนี่ยจะมีลูกค้าประจำแวะเวียนมาซื้อให้บุตรหลานได้เล่นกันเด็กๆกันเนาะชอบวิ่งว่าวเล่นว่าวผมว่าคนนึงอะ
ใช
ใช่
โอ้โหวิ่งจนไอ้ว่าวนี่หัวปักดิน
่ คือมันปักตั้งแต่แรกคุณเอามันไม่ขึ้นน่ะดิ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เด็กๆกันเนาะ
คุณแต่มันต้องมีคนช่วยปล่อย
มันต้องมีคนช่วยปล่อย
ใช่ไหม
ใช
มีคน่วิ่งมีคนช่วยปล่อยเทคนิคมันมีเยอะ
เออ แล้วดิฉันเป็นคนถือตลอดเลยอะ
<laughs>
พี่ไม่ยอมให้เล่นด้วยอะ
ว่าวขาดก็มีเหมือนกัน
คุณนึกออกไหมล่ะให้ฉันวิ่งตามอะ
แล้วเขาบอกว่าขายได้แบบนี้นะยาวๆไปนะ 4-5 เดือนอะจนกว่าลมหนาวลมแรงๆมันจะหายไปหมดไง
โอ้ย นึกถึงตอนเด็กอะ
เนาะ
เนาะ
แล้วถามว่าสร้างรายได้เป็นยังไงบ้างครับเขาบอกว่าดีนะเอาจริงๆ500 ถึง 1,000 บาทต่อวันนั่นคือแบบว่า
ค่ะ
เบเบ
ว้าวเหรอ
เผลอๆบางวันได้เยอะกว่านั้นด้วย
อุ๊ย
อืม
อ่ะเขาบอกว่าก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ถึงแม้มันจะเป็นช่วงระยะเวลาที่แบบมันก็ไม่ได้ยาวอะไรมากนะ
ค่
ค่ะ
แต่ก็ถือว่าสร้างรายได้ดีถ้าอยากจะ
ะ
อืม
ได้อยากจะมีไว้ลองโทรไปสอบถามพี่แกก็ดูแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะไปซื้อมาเล่นกันดูผมว่าเป็นช่วงเวลาว่างๆเนาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะถ้า
อืม
เด็กปิดเทอมด้วย
มี ครอบครัวอะไรเงี้ยเนาะเด็กๆปิดเทอมมานะซื้อไปให้น้องๆหนูๆเขาได้สร้างเสริมประสบการณ์
ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะเป็นการเรียนรู้
สนุกมากเลยเนาะ คือคนดิฉันน่ะเป็นคนหนึ่งที่เล่นว่าวแล้วมันไม่เคยติดลมได้เลย
ถูก
คุณยังไม่ถึงขั้น
เออ
เด็กด้วยมั้งเป็นคนวิ่งตามถือให้พี่
ค่ะ
ใช่ไหม
ตลอดเลย
<laughs> เออมันต้องอาศัยหลายอย่างทิศทางลม
อยากลองเล่น
แต่พอมันขึ้นไปเท่านั้นแหละโอ้โหคุณเอ้ย
ด้วยอะไรด้วย ค่ะ
ไม่กลับบ้านเลย
<chuckles>
อันนั้นคุณปล่อยเชือก
<laughs> จริง จริงๆนั่งสนุกอยู่อย่างนั้นนะ
ไปแล้วไปเลย
หรอเออไม่
จริงๆ
เออค่ะ
เคยเลยอ่ะ